ธัมมาวุโธวาท หลวงปู่สาคร ธัมมาวุโธ วัดเวฬุวัน ตำบลท่าขนุน อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี แสดงธรรมเมื่อวันที่ 20 สิงหาคม 2568 คำว่ากุศลธัมมา อกุสลธัมมามันเป็นสมบัติของเราทั้งหมด เรามีพระไตรสรณคมไหม เรางดเว้นตามแนวทางของพระไตรสรณคมไหม เราเดินตามแนวทางของมรรคไหม ถ้าเราเดินตามแนวทางของมรรคแล้วไม่มีปัญหา สมถกรรมฐานก็มีอยู่แล้ว วิปัสสนากรรมฐานก็มีอยู่แล้ว ฌานก็มีอยู่แล้ว ไม่ใช่เป็นของที่ไม่มี
เรา รับศีล เรารับเอาโทษ ที่เราจะไม่ทำ ในสิ่งที่มันเป็นโทษ ความเข้าใจ ถ้าศีลมันเป็นก้อน เหมือนกับหินเหมือนกับอิฐ เราไปวัดโน้นก็ไปรับศีลมาไปวัดนี้ก็ไปรับศีลมา ไปทำบุญก็ไปรับศีลมาไปถวายทานก็รับศีลมา ถ้าศีลมันเป็นก้อนเหมือนกับก้อนอิฐ มันจะไม่มีที่เข้าไปนั่งในบ้านนั้น เพราะมันเต็มไปด้วยศีล ในบ้านของเราเนี่ยมันจะเต็มไปด้วยศีลเลย ถ้าศีลมันเป็นก้อนเหมือนกับก้อนอิฐ บางทีเราก็มาคิดถึงเรื่อง ความสนุก แต่เราคิดแบบคนอยู่ในป่า ว่าความเข้าใจของศีล แล้วในสมัยผู้เจ้าสร้างบารมี ท่านไปขอศีลจากใคร ใครเป็นคนให้ศีล ใครเป็นคนให้พร ดูสิ อย่างท่านได้รัฐพยากรที่เป็นบวช เป็นฤาษีเป็นดาบส ชื่อว่าสุเมธดาบส ก็ พอผู้เจ้าจะมาบิณฑบาตในหมู่บ้าน แต่ การทำถนนหนทางมันไม่เสร็จ ก็เลยถวายบังคมพระพุทธเจ้าว่าหม่อมฉัน เป็นคนช้า มีความผิดอันใหญ่หลวง ขอให้พระผู้มีพระภาคเสด็จผ่านบน หลังของหม่อมฉันเลย พอถวายบังคมพระผู้มีพระภาค ผู้เจ้าทีปังกร เสร็จแล้วผู้เจ้าก็เสด็จผ่านไป แล้วก็หันกลับมายิ้มพระโอษฐ์ พระอุปถากทูลถามว่าจะมีเหตุการณ์อะไร ความตั้งใจของ สุเมธดาบส ถ้าหากไม่ได้รัฐพยากรณ์คราวนี้จะไม่ลุกจากที่นั่งนอนตรงนี้ ด้วยความตั้งใจ แต่พอดีผู้เจ้า หันหลังกลับมา พยากรณ์ว่า แล้วก็สั่งพระสาวกไม่ให้เดินบนหลังของ สุเมธดาบส ว่าสุเมธดาบสคนนี้ เป็นน้องชายเราตถาคต ที่จะตรัสรู้ อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณในภายภาคหน้า ชื่อว่าสมณะโคดม ชื่อพ่อชื่อแม่ ใน ยุค แล้วก็จะมีอายุไขเท่านั้นปีเท่านี้ปี บอกไว้หมด มีพระสงฆ์สาวก ร่วมสังฆกรรมอยู่เท่านั้นองค์เท่านี้องค์ในสมัยที่ สุเมธดาบสจะเป็นพระพุทธเจ้า ได้รัฐพยากรณ์ ถึงได้ลุกขึ้นมาถวายบังคมพระเจ้าว่า เหมือนกับว่าจะได้ตรัสรู้ในวันพรุ่งนี้ความดีใจ แต่เวลายืดยาวมาอีกถึง4 อสงไขย ตั้งแต่รัฐพยากรณ์มา ท่องมาอีกในวัฏฏะอีก4 อสงไขย ตอนสร้างบารมีมาได้16 อสงไขยแล้วนะ ถึงได้รัฐพยากรณ์ ตั้งใจอยู่7 อสงไขย ออกปากอีก9 อสงไขย9 กับ 7ก็เป็น16ถึงมาได้รัฐพยากรณ์ จากรัฐพยากรมาอีก4 อสงไขย ในการท่องอยู่ในวัฏฏะ แล้วท่านไปรับศีลจากใคร อย่างเป็นสุเมธาดาบสท่านไปรับศีลจากใคร มีแต่โบราณอาจารย์พูดกันมา ว่าการงดเว้นโทษต่างๆ มันมีสมทานวิรัต สมตาวิรัตสมุเฉทวิรัต การงดเว้นโทษ สมทานวิรัตคือเราได้มาขอกับพระเนี่ยว่าเราได้รับศีล แต่พอมีเหตุการณ์เกิดขึ้น เราก็มาทำเสีย เราไม่งดเว้นในศีล สมตาวิรัตนั่นก็ตั้งใจอยู่ว่าจะรักษาศีล แต่พอมีเหตุการณ์เกิดขึ้น ก็ล่วงละเมิดบรรษา นั่นคือสมตาวิรัต ส่วนสมุเฉทวิรัตบัดนี้ มันเกิดขึ้นมาภายในจิต มีโอกาสที่จะทำปาณาติบาตอทินนาทานกาเมสุมิจฉาจาร มุสาวาทสุราเมรัยก็ตามมีโอกาสที่จะทำ แต่ไม่ทำ เพราะเราเป็นคน งดเว้นโทษ5 อย่างโดยเด็ดขาด เราไม่ล่วงละเมิดโทษอันนี้ นั่นถึงว่าสมุเฉทวิรัต ทุกวันนี้เอาแค่สมทานวิรัตนี่ก็เต็มที่แล้ว ศรัทธามันอ่อน ความเพียรมันก็ยิ่งอ่อนลงไปอีก อินทรีย์มันก็อ่อน เราจะต้องมาอบรม ศรัทธาอบรมอินทรีย์ให้แก่กล้า ที่จะกล้า มาจัดการกับตัวของเรา เพราะ สิ่งต่างๆเหล่านั้นมันเป็นโทษ เราเกิดมาอายุสั้นเร็วพลันเราไม่ต้องการ เราเกิดมา มีคนมาขโมยโพยโจร เราก็ไม่ต้องการ เราเกิดมามีบุตรภรรยาสามีไหมอยู่ในโอวาทซึ่งกันและกันนี่เราก็ไม่ต้องการ เราเกิดมาแล้วมีคนมาซ่อโกงหลอกลวง ข้าเจ้าเอาของอย่างทุกวันนี้ดูสิ แก๊งคอเซ็นเตอร์เซนเต้อะไรต่ออะไรสารพัด เรื่องนั่น เราต้องการไหมล่ะนั่นเราไม่ต้องการ แต่ ไตรมาสแรกของเดือน ของปี68เพราะว่าไตรมาสแรกนี้หมดไป 5,000 กว่าล้าน ไตรมาสแรก ได้ยินเขาพูดกัน แต่ไม่รู้จริงหรือเท็จ ถูกหลอกลวงไป 5,000 กว่าล้าน แล้วมันมีผลประโยชน์ร่วมกันหลายกลุ่มหลายพวกหลายฝ่าย วันนี้มันก็เลย ไม่รู้ไม่เข้าใจ คำว่า ข้อมุสา ข้อสุราละบัดนี้ สุรามีไรมึนเมา ไม่มีสติปัญญาอันเฉียบแหลม อย่างสุราก้าวหน้าก็เกิดขึ้นในสภา อะไรบ้าง กัญชา เสรี บุหรี่ไฟฟ้าเสรี อะไรบ้าง การพนันขันต่อเสรีเกิดขึ้นในสภาทั้งนั้นไม่ได้เกิดนอกสภา ฉะนั้น มาวิเคราะห์มาทำความเข้าใจ ประชาชนนี้ก็คือแพะ รับบาปไป ยาบ้ายาเบอร์ยาอะไรตัวอะไร สารพัดยานั่น ก็เพราะข้อมุสาวาทข้อเดียว ถ้าล่วงละเมิดข้อมุสาวาทได้แล้วทำได้ทุกอย่างจะเอาอะไร ในโลกนี้ ดำดินบินบนก็ได้ถ้าทำมุสาวาทได้แล้ว เหาะเหินเดินฟ้าก็ได้ทำอะไรก็ได้หมด เพราะทำข้อมุสาวาทได้ข้อเดียว ฉะนั้น คำว่าโทษห้าอย่าง เราต้องมาทำความเข้าใจ กับคำว่าโทษเป็นสิ่งที่มนุษย์ไม่พึงปรารถนา มันมีมาตั้งแต่ครั้งก่อน คือทุกอย่างมันมีมาแล้วทั้งหมดไม่ใช่เพิ่งมี อย่างนายโคบานนี่ก็มีมาก่อนนายโคคาดก็มีมาก่อน นายพาน ก็มีมาก่อน นายพานแล้วนายพานเบ็ดนายพานอะไรต่ออะไรสารพัดพาน ก็เคยมีมาแล้วทั้งนั้นนั่น ไม่ใช่เพิ่งมีมาเป็นครั้งแรก ในเรื่องต่างๆทั้งหมด เราต่างหากจะเป็นคนที่มาเลือกคัดจัดสรร ในทางที่มันเป็นไปกับศีลธรรม อย่างคนเมาสุราก็มีมาก่อนแล้วทั้งนั้น อย่างในสมัยผู้เจ้าของเราเสวยพระชาติ เป็นพระเตเมใบ พอ เขาถูกทรมานอยู่16 ปี พอเสร็จแล้วเขาจะเอาไปฝังทั้งเป็น แล้วพอเขาจะเอาไปฝังทั้งเป็น พอราชรถผ่าน ธรณีประตูพระราชวัง ก็ทดลองเหยียดแขนเหยียดขาออกดู ว่ามันยังพอมีกำลัง เพราะไม่ได้เดินไม่ได้ทำอะไรมา ตั้ง16 ปี พอสุดท้ายมา พ้นประตูเมืองไปเข้าในป่าลึกไป เขาก็ไปขุดหลุมที่จะฝัง พระเตมี พอสุดท้ายมาก็ถามเขาว่าจะทำอะไรกัน โอ้จะฝังพระเตมี มันก็ลงไปเดินทดลองดูแล้วก็ชู ยก ราชรถขึ้นดูว่ามันยกไหวไหม ยกราชรถขึ้นก็ไหว แขนขา มีเรี่ยวแรงพอ ถึงได้ถามพวกราชบุรุษว่าพวกเธอทำอะไร ก็ว่าจะขุดหลุมฝังพระเตเมโอ้ไม่ต้องไปขุดแล้ว เสียเวลาเปล่าไป มาเอาเครื่องประดับประดานี่ไปคืนมารดาเรา สุดท้ายมา ปลดเครื่องประดับให้ทั้งหมดแล้วก็เอาไปคืนมารดา เนี่ยเราจะไปบวชอยู่นี่ที่มองเห็นอาสมนี่ ก็ไปตั้งจิตอธิษฐาน พอมารดากับบิดา ราชบุรุษกลับไปถึงพระราชวัง เอาเครื่องประดับให้บอกว่าโอ้ย ท่านไม่ได้เป็นคนใบ้คนง่อยเหมือนกันกับพวกเราเข้าใจกัน ท่านเป็นคนแข็งแรงปกติ แล้วท่านไปอธิษฐานจิตเป็นฤาษีไปแล้ว ในชาตินี้ทั้งชาติท่านทำอะไร อาหารการฉันได้มาจากเทวโลก วิษณุกรรมเทพบุตร เอาอาหารมาส่ง คือผักสาหาร ใบบักเม่ากินเฉพาะใบบักเม่าอย่างเดียว พอพระราชบิดามา มารดามา ออกบวชตามหมด วิษณุกรรมเทพบุตรทำอาสมให้ทั้งเมือง กองทัพมาก็ออกบวชหมด คนทั้งเมือง ออกบวชทั้งหมด สุดท้ายมาก็ ในพระราชวังเหลือแต่คนเมาสุรานั่น คนเมาสุรามีมาตั้งแต่ครั้งที่สร้างบารมีอยู่ เอาแก้วแหวนเงินทองมาโยนกันเล่นไม่มีค่า คนเมืองอื่นได้ข่าวว่า เมืองนี้ออกบวชจะมายึดเอาเมืองจะมายึดเอาแก้วแหวนเงินทอง มาเห็นพวกคนเมาสุราแอ โยนทองคำเล่นกันโยนแก้วแหวนเงินทองเล่นกัน ให้สนุกสนาน คนมาจากเมืองไหนๆก็ตามบัดทั้ง16เมือง จะมายึดเอาเมือง มาเห็นแล้วเกิดเศร้าสลดใจ ก็เลยพากันไปหาพระเตเม ฟังเทศพระเตเมแล้วก็ออกบวชหมดเมืองทั้งเมืองเป็นเมืองล้าง ทั้ง16หัวเมือง ในยุคนั้น นั่น คนเมาสุราก็มีมาตั้งแต่ก่อนนั้น ไม่รู้จักทำมาหากินอะไร เอาแก้วแหวนเงินทองมาโยนกันเล่น นั่นมีมาตั้งแต่สมัยก่อนนู้น เล่นการพนันขันต่อกันก็มีมาตั้งแต่สมัยก่อนตั้งแต่สมัยผู้เจ้าเราสร้างบารมีอยู่นู่น ฉะนั้นถึงว่าการประพฤติธรรมให้สมควรกับธรรม เราจะต้องมีแนวคิดยังไง อย่างแนวคิดในพระไตรสรณคม เรามีความเชื่อ ในการตรัสรู้ของผู้เจ้า เรามีความเชื่อ ในพระธรรมคำสั่งสอนของผู้เจ้า เรามีความเชื่อในพระสงฆ์ คือผู้ปฏิบัติตามธรรมคำสั่งสอนของผู้เจ้านั้นชื่อว่าพระสงฆ์ จะนำพาตัวเองให้พ้นทุกข์ได้จริง เรามีความเชื่ออย่างนั้นไหม ถ้าเรามีความเชื่ออย่างนี้ แล้วเราก็ไปละเหตุสามสถาน ละการถือฤกษ์ดียามดีเคราะห์ดีเคราะห์ร้ายวันโจมวันฟูโลกวินาศ ไม่ไปถือมงคลตื่นข่าว ไม่ไปเข้ารีดเดรัจฉี ก็ดูอย่างทุกวันนี้ข่าวสารพัดข่าว ข่าวจนกระทั่งว่าหลอกลวงซ่อ สน ทุกสิ่งทุกอย่าง ก็เพราะเราไปเชื่อข่าว ก็ถูกเขาหลอกไป เพราะว่า 5,000 กว่าล้านที่สูญไป นุ่นน่าจะเอามาพัฒนาประเทศน่าจะเอามาทำบุญสุนทาน เงิน 4-5 พันล้าน ดูที่ สูญไปได้ยังไงสูญไปโดยที่ไล่ล่องรอย ก็เพราะ ข้อมุสาวาท เราเองล่วงละเมิดข้อมุสาวาท เราเองไปถือมงคลตื่นข่าว ข่าวเขาว่าอย่างโน้นอย่างนี้เขาว่าท่านมีความผิดอย่างโน้นอย่างนี้อีโน่น จะมีความผิดอะไร ถ้าเราเข้าใจในเรื่อง ธรรมะคำสั่งสอนของผู้เจ้าแล้วนั้น ไม่มี การที่จะมีอะไรก็ตาม เราเชื่อมั่นอย่างนั้น ถ้าหากเราเชื่อมั่นในพระไตรสรณคม เราเชื่อมั่นในการสิ่งที่เราต้องละสิ่งที่เราต้องปล่อย สิ่งที่เราต้องวาง เราไม่ให้ ความสำคัญกับสิ่งนั้นๆ ฉะนั้นถึงว่า ผู้ประพฤติธรรมทุกวันนี้ เราจะเอาอะไร ในยุคของเรา ถ้าเราจะทำให้มันแจ้งในสัจธรรมทั้งสี่ ที่เรียกว่ายุค ในปฐมวัยของเราหรือในมัชฌิมวัยของเรา หรือในปัจฉิมวัยของเราที่มีอยู่ เวลาที่มีอยู่ เราจะเอาอะไร หรือเราจะไปที่ไหน เรามาจากที่ใด แล้วเราจะกลับไปอบายภูมิสี่ หรือจะไปเทวโลกพรหมโลกนิพพาน นั่น มันเป็นสิ่งที่เราเลือกเอาได้ทั้งนั้น ในเมื่อมันเป็นสิ่งที่เราเลือกเอาเราก็ต้องเลือกเอาสิ่งที่มันดี ที่มันมีคุณค่า คำว่ากุสลธัมมาอกุสลธัมมานั่นมันเป็นสมบัติของเราทั้งหมด กุศลอกุศล ก็เป็นสมบัติของเราทั้งนั้น ฉะนั้นการปฏิบัติ ในแนวทางของ สมถกรรมฐาน วิปัสสนากรรมฐานฌานคือการเพ่ง แนวทางการปฏิบัติมันก็มีอยู่แล้ว ทำจิตให้สงบ ด้วยคำบริกรรมภาวนา อันนี้ไม่ต้องมีคำอธิบายเลย คำว่าบริกรรมภาวนาเราจะบริกรรมแบบไหนในอนุสติ10หรือกสิณ10หรืออสุภะ10หรืออรูปฌาน4พรหมวิหาร4มันมีข้อ จำกัดของมันอยู่ทั้งหมด ถ้าเราเดินตามแนวทางอันนี้แล้วไม่มีทางที่จะไปที่ไหน เส้นทางมันแคบ ไม่ได้เส้นทางกว้าง ในการเดินมรรคไม่ได้กว้างนะ ถ้าเราเดินตามแนวทางธรรมะคำสั่งสอนของผู้เจ้าแล้วไม่ยาก ไม่มีปัญหาสำหรับตัวของเรา เรามีพระไตรสรณคมไหม เรางดเว้นตามแนวทางของพระไตรสรณคมไหม เราเดินตามแนวทางของมรรคไหม ถ้าหากเราเดินตามแนวทางของมรรคแล้วไม่มีปัญหาเลย สมถกรรมฐานก็มีอยู่แล้ว วิปัสสนากรรมฐานก็มีอยู่แล้ว ฌานก็มีอยู่แล้ว ไม่ใช่เป็นของที่ไม่มี ฉะนั้นถึงว่าผู้ปฏิบัติผู้ที่ตั้งใจ ผู้ที่ทำความเข้าใจ ทำความเข้าใจในธรรมะคำสั่งสอนของผู้เจ้าว่าจะพ้นทุกข์ได้จริงนั่น เราต้องมีความตั้งใจเสียก่อนมันถึงจะไปถูกทางถูกทิศ ถ้าอย่างนั้นมันก็ไปไม่ถูกทิศ เราจะปล่อยลอยไปตามกระแสหรือจะทวนกระแส ถ้าเราปล่อยไปตามกระแสของโลกมันก็เป็นอยู่อย่างที่มันเป็นอยู่นี่ อย่างที่มันผ่านมาทั้งหมดนั่นคือเราปล่อยไปตามกระแส ถ้าเราจะทวนกระแสแล้วก็จำกัดตัวเราเข้ามา ให้เห็นตามแนวทางของความเป็นจริงเท่านั้น
ขอเชิญทุกท่านร่วมกิจกรรม สวดพระพุทธมนต์เนื่องในวันนวมินทรมหาราช วันจันทร์ที่ 13 ตุลาคม 2568 เวลา 14 นาฬิกา ณ อาคารเวฬุวันคิลานุปัฎฐาก ตำบลท่าขนุน อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี ขอเชิญทุกท่าน ร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคี ณ วัดสาขาของหลวงปู่สาคร ธัมมาวุโธ ประจำปี 2568 ดังนี้ค่ะ วันที่ 10-11 ตุลาคม 2568 วัดป่าพิสิทธินากอก จังหวัดน่าน วันที่ 11-12 ตุลาคม 2568 วัดป่ามณีการ จังหวัดนนทบุรี วันที่ 17-18 ตุลาคม 2568 วัดป่ากุลสุวรรณ จังหวัดกาญจนบุรี วันที่ 22-23 ตุลาคม 2568 วัดจิตมงคล จังหวัดราชบุรี วันที่ 25-26 ตุลาคม 2568 วัดสวนป่าสิริธโร จังหวัดนครราชสีมา วันที่ 1-2 พฤศจิกายน 2568 วัดเวฬุวันและวัดป่าแก้วกุลเจริญ จังหวัดกาญจนบุรี แล้วพบกันนะคะ ร่วมทำบุญถวายปัจจัยสนับสนุน โครงการของหลวงปู่สาคร ธัมมาวุโธได้ที่ ธนาคารกรุงไทยสาขาทองผาภูมิ เลขที่บัญชี 718 0 317 07 1